ชัวร์
เรือผีมันก็ต้องเป็นสีเขียวเปล่าวะ
ทำไมผีต้องเป็นสีเขียวด้วยวะ
นั่นดิ ผีเป็นสีเขียว common sense มึงก็มึงเคยดูก็ไปดูป่ะไอ้สัตว์ common sense ผีเป็นสีเขียว
อ๋อ
โถยป่องนี่ดูกู
เข้าไปเลย
เป็นไง
เข้าไปเลยแบบกูเห็นแล้ว
เป็นไง
กูเห็นในหมวกกันน็อกแต่แรกแล้วกูเลยถอยมาไงไอ้สัตว์
พวกมึงโดดทำเหี้ยอะไรตรงนั้น
นี่สิงกูขึ้นได้เร็วกว่ามึง
นี่สิน นี่สินกูขึ้นได้เร็วกว่ามึงอีก ความหมายดี
มันหลบหลังเนี่ยมันหลบหลังเนี่ย
ไอ้ป้องหลายทางหลายทาง
ทะลุได้
เออหลังหน้าหลังไอ้สัตว์
ไอ้เคนอยู่ปะ
กูจะเข้ายังไงวะเนี่ยเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
เดินเข้าไปในประตูพี่ก็เข้าได้แล้ว
เดินเข้าไปในศาลา
เดินเข้าไป
โอ้โหเหี้ย
กราบพระสามครา แล้วก็พูดว่าไอ้สัตว์หลวงพ่อ
แฟดดิมีแฟดไหม
เข้าหน้าเลย
กูสาเนียนตั้งนาน
อีกสักลูก
โอ้ยเหี้ยมีตัวเหรอ
มันกลับไปอยู่ที่เดิมแล้วว่ะ ไม่ชั้นสองก็
ห้องเรียนปนี่อ้า
ไอ้มาซี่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 
ทูระเบิดหูฟังวิทป่อง
เลิกได้แล้ว อ่าสปอตช่วยกันสปอตช่วยกันสปอต
เอาเอา
มองเห็นมองเห็นแล้ว คุยคุยคุยสุภาพคุยสุภาพคุยเล็กคุยคุย
คุยอะไรพวกคุย
คุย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  เนี่ย
แจกจะเป็นเซ็กทอยหมดเลยไอ้เหี้ย
มาไล่เนี่ยเนี่ยดีแล้วไอ้เหี้ยติดเสียง
จริงๆใช่ไหมกูพูดอะไรก็พูดไปเถอะแต่ก็แบบไม่รู้ดิถ้ามันเตือนมาค่อยค่อยแก้แล้วกัน
แก
เตือนแล้วนะ
นั่นไอสัตว์
เราจะไปง้อมันดีว่า YouTube อ่ะ
เออเราต้องเอาไปลงอะไรเอ็มไทยใช่ไหม
เออ
ครับลง
พรทับเอาไปลงไป เออลงคลิปจะพรทับมีอะไรได้ป่าวะ
ทวิตอ่ะ
สวัสดีโกโย
อันนี้ไงไทยทูบ
สวัสดีโกโย
เป็นสองคมผู้ดีนะ
สวัสดีโกโย
พี่มีด็อก
สวัสดีโกโยมึงหลับปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่
ด็อกน่าจะมาพี
โกโยยังอยู่ปะโกโยยังอยู่ปะโกโยอยู่ตรงนั้นปะ
สวัสดีโกโยเออเด็ก
อยู่ใช่ปะอยู่เลยนะอยู่
สวัสดีโกโยเร็ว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 ไอ้เหี้ยปวดจีเนี่ยสวัสดีโกโยสวัสดีโอ้สวัสดีสวัสดีโกโย
ยังอยู่เลยนะยังอยู่ใช่ไหม
ไอ้สัส
ไม่รู้จะเล่นอะไรอะรอตัวที่มันติดแจ็คเก็ตให้มันบินได้อยู่
เออ
ไอรอนแมนเลย มีไอรอนแมนในนี้นะ
การของคำ
เปิดให้โหลดเล่นฟรีแล้วสำหรับ Earth Breaker เกมวางแผนรูปผสม Shooting พี วี พี
มึงคุยกับใครเนี่ย
มึงคุยกับใครอ่ะ
อ่านข่าวสารเฟซบุ๊กอยู่พี่
เซม
Welcome to my world
เล่นป่ะ
ไม่
ปวดอะไรเนี่ย
ปะบาด
สบาย
เฮ้ยตายเท่ว่ะ
ตายเท่ว่ะ
ความเท่ของปะบาททำไม
ตายเท่ว่ะ
เนี่ยมึงลบหลู่ฝ่าบาทเลย
ลบหลู่ปะบาทแล้วไอ้สัตว์
ลบหลู่ท่านหล่อเลย
ตายเท่ว่ะ
ตาย
ตัว
เฮ้ยมีซาอิซาเลีย ที่เดิมที่เดิมที่เดิมซ้ายนะเดิมซ้ายซ้ายซ้ายไม่ใช่ตรงนั้นเออนั่นแหละเอาจริงมันอยู่ข้างๆกำแพงมึงเนี่ยมึงยิงทะลุไปได้
อันนี้อันนี้คือแทนคำพูดคำว่าอีอ้วนเนี่ย ล็อก
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกูอยากให้มึงยิงนั่นแหละ
เออพี่เนมอิมบอท
เออ
เอ้ย
ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
เราหลัง
จะเคอแล้วจะเคอนั่นไง
โอ้หลังกูเดาทางผิดกูเดาว่ามันจะอยู่ตรงนั้น
เอ้ยสแปม
เอามันนัด
สแปมเลยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้สแปม
เอ้ยเอามันเว้ย
เอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วได้
เอามันเว้ยเหี้ยเอามันเว้ยสนอนเว้ย
เอ้
เอามันเว้ยเฮ้ยปลาปลาเอามันเว้ย
เห็นกล้องแล้วว่ะเอากูมีมีอะไรกูมี
เฮ้ยเอามันเว้ยนั่นเอามันเว้ยเหี้ยเอามันเว้ยเฮ้ยเอามันเว้ยเฮ้ยเอามันเอามันเนี่ยเออเอามันเว้ย What the fuck พลังแห่งยุบับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ความห้าว
อะไรมั่นใจขนาดนั้นไอ้ควาย
โอ้โอ้โอ้
หลังกูหลังกู
กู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 
ไอ้สัตว์
กูยิงเล่นมึงพีกออกมาทำไม
ความมั่นใจไง
ไม่ได้กินข้าวคนนี้แหละ
มีกล่องมีกล่อง
ไอ้เชี่ยเอ้ยมีสองตัวจะ interrogate ซะหน่อย
แฮกกูปิดแล้วส้ม
ไม่น่าประมาทเลย
ปืนยิงแรงขึ้นเยอะใช่ไหมเพื่อน
ไม่รู้ดิกูยิงไป
กูก็สายอวยไว้มึงก็โอ้ยิงแรงมากเลยเออจบละ
เออ
มีฟิวมีฟิวฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเอา
ฆ่ามัน
ฆ่ามันโอเคเยี่ยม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 คนนั้นเยี่ยมไอ้แอมบานาน่าโอเคเยี่ยม
อุ้ยหลังไอ้เหี้ย
เอาเอาหลังเข้าเอา
เออหลังเข้า
มึงเปิดมึงเปิดห้องไปแล้วมึงมึงไม่ใช้กันเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวมันโล่งๆเลยสัตว์
ตันอยู่ข้างซ้ายอยู่ข้างซ้ายเลยตัน
ตัวเปียไปครับ สองตัวสองตัว
หลังตัวหลังสองหลังสองตัว
โอ้โจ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 
หลังสองหลังสองหลังสอง
หลังอยู่
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น เอ่อ
นัดเลยฮะ
ระเบียงอะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายมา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 มันเข้ามีเสียงสั่นมีเสียงงืดงืดเห็นไหม มีเสียงงืดคืออยู่ซ้ายเว้ย เสียงงืดกูอยู่ที่ห้องหน้าประตู
กาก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 หน้ากูกากไอ้กาก ไอ้กาก ไอ้กากไอ้กากเอ้ย
เหลือต้องสองนาที
อะไรอะไร
ทวิต
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอายิงเดี๋ยวอ่ะ battle กับกูเนี่ยมึงทั้งวันแหละ อยู่กับกลัวมึงอยู่ทั้งวันนะกูบอกเลย
มันจะมาพากชีวิตกูแล้วไอ้เหี้ย มึงยังเดินเพลินอยู่ข้างล่างอยู่เลยเนี่ย ไอ้เหี้ย
ตัวนั้นได้เอ็ดเลยนะ
ปิดตรงนี้คงยังอีก
ปิดตรงไหนคนนึง
มีเรียนฟอส
น่ะปิดตรงข้างหลังนั่งแล้วก็ปิดตรงนี้
ปิดออกหน่อยสิเออ
แล้วก็ปิดตรงนี้ด้วย
กูมีสองอันไอ้สัตว์กูมีสองอัน
ปิดตรงนี้ไอ้
พี่
เนม
พี่เป็กล่างผม
ไหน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 ห้องไหน
เป็กล่างพี่เป็กล่าง
ไม่ตรงปิดไปแล้วตรงตรงเนี้ยยิงพื้นอ่ะมีพื้นเหมือนเดิมเนี่ยมันคือห้องเด็กอ่ะเรา
ไม่ปิดใช่ไหมกูไม่กูไม่ปิดนะ
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิดเราก็เล็งมาจากห้องเวิร์กช็อปเหมือนเดิม ห้องมันใหญ่ต้องเล่นรั่วๆกันหน่อย ไอ้เหี้ยแม่ง หลังจากมึงไม่มีเลยคอยเนี่ยมึงชอบจังเลยเนาะโดดขึ้นหน้าต่างเนี่ย
ต่อใครดีก็
อีดอกโอเคสัตว์
ดูกล้องให้หน่อยดิป้อง
ได้ครับห้องไหนครับ
กล้อง
ของน้าจะเข้าจะเข้า main room แล้วตัวจริงมัน spot ได้
What the fuck
เย้ยิงกูไอ้สัตว์
อุ้ยไอ้นั่นเลย
โอ้ยเหี้ย
เป้าเฉียวหัวมึงไปสองมิลเกิง
มันตีได้จะลวดเลยเนี่ยตัวจริงก็หลานน้ำอ่ะ
อยู่ห้านั่นน่ะอยู่หน้าน่ะเออ
อย่ามาแล้ว นี่ของกู
เป็นไงล่ะกับดักตรงนั้นน่ะทำให้
กูเห็นมันเข้ามากูสะดุ้งไอ้สัส
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ล้มแล้วไอ้เหี้ยนี่ยิงหูเต็มหัว
เหี้ย
อยู่คู่กันเลยสัตว์
มึงอยากเห็นความห้าวหาญไหมล่ะ
ยิงใส่กันเอง ไปแล้ว
What the fuck
เฮ้ยสองตัววางสองตัวเร็ว
เข้าเข้าดิ
ยิงยิงไอ้ป้องไอ้เหี้ย
ด่ากูทำไมอ่ะขอแป๊บนึงการนี้ไม่ได้ใช้งาน
ต่อยไม่ถึงเยี่ยมเลย ยิงเอ๊ะเอ๊ะซ้าย
หลบ
เฮียนี่อะไรเนี่ยเฮียนี่อะไรเนี่ยเฮียนี่อะไร
ไม่มีใครอ่ะไม่มีใครในห้องเหรอ
นี่
ข้างนอกละ
เว้ย
เอ้ยสวย
เอ้ย
หลัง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 ตูด
ไม่ใช่ไม่ใช่ระเบิด
ขับขัน
ใต้ดิน ว่าเข้าขันใต้ดิน นั่นไง
ขวาขวา
ยิงอะไร
ข้างบนว่ะ
นั่นไงมีจริงๆด้วยเนี่ยเห็นไหมมันมีจริงๆด้วย
ตีนแตก
แหมเห็นไหมมันมีจริงๆด้วยสัตว์มันหลบแป๊บนึงแม่งก็เที่ยอะไรจังหวะเดียวกูที
เหมือนแบบไอ้เหี้ยได้ยินเสียงม้วนตัวไปหลบอยู่หลังตู้
เพมันเห็นมึงละมึงแตกแน่
ไม่แตก โอ้โหไม่แตก
เฮ้ยไงจะแตกได้เรียง
ไม่แตก
เอามาเลยป้อง
นี่นิ้ว
วิ่งวิ่งนี่ไม่ใช่ VALORANT วิ่งเลย
เอ้ย มึงช่วยให้กูฟังสักแป๊บได้ไหม วิ่งวิ่งวิ่งอยู่อะไรสัตว์ ว้า
กำลังนอนผสมพันธุ์กันอยู่เลย
นอนผสมพันธุ์
โอ้ ตัวอะไรมันนอนอยู่เยอะแยะวะไอ้เหี้ย
ตัวที่กูยิงไปยังไงเลยชิบหาย
ตูม panic panic จัด panic เหี้ย panic เหี้ยหลอนหลอนแล้วหลอนแล้วยังไงเรา
เฮ้ยกูไม่เห็นนะนะกูนึกว่าเป็นหมวกกันน็อกที่วางบนรถอ่ะ
ใช่ก็เหมือนกันอ่ะ
มัน ที่วางบนรถเลย
เนี่ยดู
โกง
ดู
เฮ้ยไปอยู่ข้างล่างหมดเลย ตามกูเลยสัตว์ตามกูเลยสัตว์ ไอ้
การ
reverse reverse ไฟว่ะ
reverse เหรอ
reverse มันยิงเพื่อน reverse ไฟ
ไง ตามโลกกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมาเช็ค เข้าได้ออกได้มั้ง
เปิดแม่ง
มารุมารุมารุอยู่ข้างบนครับ
ถ้ามันเข้ามาหน้าประตูจะเสียงสั่นใครสั่นกูอยู่
ออกเกมเลย
ออกเกมเลยเฮีย
ไม่ไม่อีกคนอีกคน
โอ้แป๊ด ทางเข้าสะทางเข้ายกเว้นทางนั้นอ่ะปิดไขสั่นไปหมดแล้วมันต้องมีเสียงเข้ามันมา
สั่น เสียงใครร้องไอ้เหี้ย
interrogate interrogate อยู่ท้ายอยู่ไหน
มันละมึง
เอ้ยไปไปเน้นลงไปเว้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไร
ด้านล่างด้านล่างด้านล่างเนี่ย
เอ้ย
กูเดินแบบงงๆแมปไปไอ้เหี้ย
เอาจริงนะบ้านมันใหญ่ขึ้นจนกูว่ามันเล่นมันเล่นคาเวล่าได้แล้วอะ มีทางอ้อมเต็มหมดเลยอะ
มายังมายังมายัง
มันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้ามันจะตีลวดตีลวดเกมเข้าแล้วเกมเข้า ไม่ใช่อยู่หน้าประตูอยู่ไม่เห็นเลยนะสายตา อ้าว เมนเมนเมน
โอ้ยตัว
สองตัวสองตัวเมนสองตัว
โอ้เชี่ยแม่ง
สองตัว
วนทั้งเข้า
ทำไมเสียงปืนมันอยู่หลังกูนู่นวะ
อยู่ขวามืออยู่ขวามึง อยู่หลังมึงอ่ะบนนั่นน่ะมันทำไปทาง
ห้องเด็กวางนะห้องเด็ก
ตรงนี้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 
โอ้วางหน้ากล้องเลยพี่ ขวา
แล้วไปหลบห้อง
ขวาบนขวาบน อ่ะ โอ้เป็นแจ็คครับ พ่อมันไปอินเดียนาโจนหรือไงโดดลงมา
แต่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 
น่าจะอยู่ระเบียงซ้ายเมื่อกี้จากที่ฟังเสียงสั่นนะ ส่วนตัวขวามันออกไปห้องเด็กหลังแล้ว
ซ้ายใช่ไหม
อืม
ซ้ายซ้ายซ้ายนี่อยู่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่ง กำลังเดินออกไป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  อย่าไปขวาอย่าไปขวาขวาหมดขวา
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว บักกระโดดออกไปแล้ว คิว
อืม ไม่อาจจะสวย
หลบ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 ออกไปเลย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 ออกไปออกไปออกไป
เมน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 
หน้าหน้า หน้าตัวนึง
ไปเมนคนหนึ่งไปเมนคนหนึ่ง
หน้าหน้ากูหน้ากู นี่นี่นี่
เมนเมนเมนเบส
ในห้องในห้องในห้อง เฮ้ยเออนั่นแหละ
เหี้ยกดสี่วางไอ้สัตว์เอ้ย
หมดแล้วยืมมึงอะ
VALORANT VALORANT กดสี่วางเฮ้ยวางไงวะวางไม่ได้
เครื่องตรวจไข้แก้ซีโฟกูไปไหนวะ
คือ บ้านมึงต้องทำบ้านมึงต้องทำงานอะไรวะถึงมีเครื่องปริ้นสามมิติอ่ะ
กึบกับกึบกับ
graphic designer
ก็
sex toy
เป็นดูด้วยพี่
กูจะยิงมึงด้วยปืนเหี้ยนี่แหละสัตว์
มันยิงได้ยิงได้เมนะ
มันยิงได้กูยิงไปแล้ว
อืม
เฮียกูแตกละ ไป
ไปเถอะ
ไอ้เหี้ยลูก
กระเทินไหน
เป็นไงเลยเสิร์ชนี่มีดป่าไปหนึ่งที
ลูกซองมึงเหมือนเบาจังเลย
มีในห้องนั้นนะตัวหนึ่ง
อุ้ยเพียงซบตานี่ สงสัย ไอ้เหี้ย
โอ้โหตายก็ได้ตายก็ได้เจ็ดแม่ โอ้ขวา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 
โอ้ยเหี้ย
เอ้ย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 
เหี้ย
ทำไมมันล้มละลายอย่างนี้วะเนี่ย
โคบอก
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนไม่ทันไง
โอ้ยแท็กซี่คนเว้ยปลากันหัวแตก
โอ้ยเฮียแม่งเลย บ้านมันต้องมีกำแพงกันแล้ว
บอกเลยมอนเตดมานี่ละลมปลานี่มอนเตดเป็นลมมากูบอกเลย
มันเทเป็นลมไหมวะ
เนี่ยแปดลูกอ่ะจุชุดจุใจอ่ะ
จุใจ
เตะมาแบบ เฮ้ยพวกมันอยู่ตรงนั้นรับไปเลย
ดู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 เฮ้ยกูเดินดูว่าเพื่อนนะไม่ใช่
เส้นทางของการเป็นโปเกมอนมาสเตอร์
เป็นกูนี่กูหันหลังให้ยิงเลยไอ้สัส
จับมอนเทโปเกมอนในตำนานให้ได้
เหี้ยซีโวสองอันก็หนักนะ
ไปเลยปิกาจู
ไอ้ไม่ไหว
ไปเลยโปเกมอนของฉันปุ้งปุ้งปุ้งก็จับได้
เนี่ย โอ้มึงไม่ดูข้างหลังเลย
ปองดมุงเดิง มีไข่ตัดทุกที่ยกเว้นทางนั้น
เฮ้ยเนม เฮลมี
สเล
ระเบิดได้ไง
ไม่ตายไม่ตาย
ดูประตูนี้อยู่
อืม จะเก็บหมดแล้วเดี๋ยวเร็ว
ปึ๊บปึ๊บ
มีอยากได้เหรอ
เฮ้ยซ้าย ซ้าย
อินเทอร์เกตอินเทอร์เกต
อินเทอร์เกตไปอยู่ซ้ายเลยสินั่นแหละห้องนั้นเลย ไม่ฆ่ามันสิ
คุณล็อกตามเป้าเลย
ฆ่ามัน ฆ่ามัน คิวอิตคิวฟักกิ้งอิต อยู่หลังรถ โอ้
ไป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 
ไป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 ตายหาหมดนี่อะไรเนี่ยจังหวะนี้แหละเออตายหาหมดนี่แหละเออ
ทิ้งปืนยังไงวะ
โคบี
ไม่ แปะ บินเลยอ่ะ เออต่อไปนี้คุณจะดูถูกไอ้ Recruit ไม่ได้แล้วนะเว้ย Recruit แมนมี เอ คอกทุกตัวนะเว้ยเออเออมี Recruit แมนมี เอ คอกทุกตัว
ลิคุณเหม็น
นี่คุณแมน
Recruit แมนนะมี เอ คอกหมดเลย
อ้าว
นัดหนึ่งน้องน้องอย่าเข้าไปน้อง
ล้มหนึ่ง
มา
รออยู่พี่รออยู่รออยู่
ไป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 เขาแล้ว
มา
เอา
มา
รู้จักเขาว่าลำคาญไหม
ไว้
อ่ะ
ไหนวะ
พี่พี่ พี่หลังหลังอะหลังอะหลังอะหลัง
ไหนวะ
วางวาง
ยิงกันเองวะ
เนมวาง
ไม่มันมันวิ่งมาแล้วมันจะติดแอร์แจ๊บ
เนมวางเนมวางเนมเนมมึงถือมึงถือระเบิด
มือมึงถือระเบิด
เออกูระเบิดแล้วไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไปคือเมื่อกี้ไอ้วอลคิเรียอยู่หลังพี่
กูวิ่งยิงไป Call of Duty แล้วเนี่ย
ห้องนี่กันไม่ยากกันไม่ยาก easy easy เฮียไม่เห็นบ้านด่านบ้านเฮียนั่นเลยแต่ บ้านมันก็ไม่ได้ใหญ่อะแต่ทำไมจุดกันมันกว้างจังวะ
อ้าว
อ้าวเป็นไง
คนเราก็ไม่ค่อยใจกว้างกันเท่าไหร่ไอ้เหี้ย
อืม อืม อืม
มึงไม่คุยอะไรสัตว์
อืม
Let's go Minecraft ระวังระวังป้องระวัง
เยอะมากจังมันห้อยหัวมันห้อยหัวยิง
ใช่มันไอ้เชี่ยออนปิงสามตัวเลยพี่เธอไม่จอด
โอ้โห
แตกหนึ่งตัวพี่สวยมันเจอแล้วปิ้ว
โนแมนเข้ามาพี่โนแมนเข้ามาเอ็นเทเกตแล้ว
อ้าวเฮลเฮลเฮล
อ้ามันพี่
อ้า
ออนปิง
ไอ้เหี้ย
ดูนะจังหวะนี้เออหือยิงไปแล้วครับดุมากๆกำไม่ได้ไอ้เหี้ย
ตอนแรกกูเห็นกูนึกว่าพ้นได้ไอ้เหี้ย
กูถอดใจแล้วเพื่อนไม่รู้อ่ะ
อยากแปะตรงนั้นจังเลย
เหี้ย เป็นไร
เหี้ย
ไม่รู้กูเห็นมันเงียบ
อย่าอย่าอย่า ไอ้เหี้ยคนไม่ตรงปกไอ้สัตว์
อะไร
ไอ้เหี้ยเหมือนมันจะมาเอากูก่อนวะ
มันไม่ตรงปกอยู่แล้ว
ชิบหายละ ตัวไอ้
เหี้ยนั่นลูกปักไปพี่เชื่อผม
อ้าวเหี้ย
ด้านหน้ามาพี่ด้านหน้ามา
การให้ปีเท่าเทียมเลยสัตว์
พี่สิ
ไปเลย
โอ้โห
อ้าวตายโอเคอ้าว
บันไดพี่บันไดบันได
ขวา เออนั่นน่ะ
เฮ้ย
นี่เป็นไงหัว
หัวเหี้ยอะไรล่ะมึงไม่ได้ยิงกันสัตว์ นี่เป็นไงหัวไอ้วะ
อยากรู้ไหมว่าทำยังไงใช้เพื่อนเป็นเหยื่อล่อยังไงล่ะ เนี่ยศพอะ
เอ้า
เอาเฮ้ย
ไอ้น้อง ยิงแบบยิงเหี้ยอะไรไม่รู้ยิงมั่ว
การระบายวิ่งไปหามึงแล้ว
รอบตัวนึงพี่
วิ่งมาดิวะมีเนมจากอีกทางไอ้เหี้ย เอ้ยเล่นมันเนม
ๆเออเล่นมัน
ที่อยู่ในเนี้ยอยู่ในมุมเนี้ยอยู่มุมเนี้ย
โอเคตาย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 
แป๊บนึงสิกูพยายามเข้าไปอยู่
อยู่ข้างล่าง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 กำลังวิ่งขึ้นบันไดหลังหลังเนมหลังหลังบันไดหลัง
ไม่ใช่หลังไม่เป็นไรมีเคมอยอยู่
กูนึกว่าเสียงเคมอกูไอ้เหี้ย
โอ้
สนุกว่ะ
ว้าวเกราะ ทุกคนครับอย่าลืมเอาเกราะตัวนี้นะครับ
ไอ้เย็นเย็น
ไม่ได้สักที
เฮ้ยเพื่อนมันเข้าไปแล้ว
อี เอ็ม พี
เฮ้ยเสียงกูบั๊กจริงว่ะ กูไม่มีเวลาเก็บเกาะอะไรไอ้เหี้ย
บุกบุกมันบุกมันบุก
โอ้โห ข้างหน้าพี่ป้องเลย
เหี้ยหมดละ
เหี้ย
โอ้โหเหี้ยไม่หนักตรงนั้น
โคตรคม
ตรงกูตรงกูตรงนี้ตัวนึง
อยู่นี่ตัวนึง
ตรงพี่เนมเข้าตรงข้าม
เฮ้ย กูกดไม่ทันเอาทันว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
ตัวอยู่
ช่วยพี่เนมกันช่วยพี่เนมกัน
มาแล้วจะมาแล้ว
ขวาเลยนัด ตรงช่องที่มันเจาะไม่ไม่ช่องที่มันเจาะมันยิงมาไอ้เทเชอร์
มึงบอกขวา
ก็ตะกี้มึงเดินมาแล้วเนี้ยมันขวาไหมล่ะ
ไอ้ช่องที่ป้องโดนยิงมา
ทีนี้ทีนี้ทีนี้
เฮ้ยเฮ้ยมันมันตีมันตีลวดมันตีลวด
อ้าวโอ้เลยนั่นเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละเนมนั่นแหละ
อ่ะเซนเซอร์อยู่
มึงจะเข้าพรุ่งนี้เลยวะเนี่ย
มันอาจจะคานมาแบบมึงก็ได้เว้ย
กูเล็งต่ำเลยฉัน
มีกล้องมีกล้อง เดี๋ยว
ไปไหนแล้ววะ
เซนเซอร์เซนเซอร์
โอ้ย
เฮ้ยมันยิงกล้องไปแล้ว
ตรงนายนัดนายนัด
สรุปมันจะเข้าทางไหน
นั่นเด็
น่าจะทางไหนนัด
จากคนละมุมหนีได้
เฮ้ยเฮ้ยมาละทางทางมึงทางมึงเนม
เนมโอเค
สวย เสียงย่องมาทางซ้ายเก๊กเล็กนึง
เฮ้ยเหมือนมึงเล่นกันสี่คนอ่ะกูตัวประกอบสุดๆเลยว่ะ ดูดิใส่สี
เอ้าเฮ้ยทำไมหน้าวินเป็นงี้วะ
ยังไง
ยูยู
ปังปัง
บัก